ประมวลภาพ ลุงตู่ควงภรรยา นำครม.ลอยกระทง อธิษฐานขอให้บ้านเมืองสงบสุข นายกรัฐมนตรีและภรรยา นำคณะรัฐมนตรีร่วมงานลอยกระทง ประจำปี 2564 ทั้งนี้ นายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยคำกล่าวอธิษฐานในช่วงปล่อยกระทงลอยว่า ขอขมาลาโทษพระแม่คงคา ขอให้บ้านเมืองสงบสุข พร้อมกับถือโอกาสเชิญชวนพี่น้องประชาชน ใช้กระทงทำจากวัสดุที่ย่อยสลายง่าย และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เพื่อการใช้ทรัพยากรคุ้มค่า และลดปริมาณขยะด้วย